ตามนิ้วให้ดูนักบาทหนึ่งนักบาทสองนิ้วต่อนิ้ว
แก ถึงเวลาก็มีคนเชิญไป ก็ในเมื่อทำสำเร็จอะในเมื่อในเมื่อตัวแกเองทำสำเร็จอะ
แนวเส้น ก็คือแนวตรงนี้ ปึ๊บ
คนอื่นทำไม่ได้ยังไงก็ต้องเชิญ
นี่คือหน้านิ้ว
อืม
ถูกไหม
หน้านิ้วโป้ง
แต่แกไม่ค่อยไปไงพูดถึง
สองนิ้ว
ไปอยู่ นานๆที
แรงที่กดมันก็จะแรงบวกก็จะอยู่ตรงนี้
ต้องเชิญจริงจังแล้วต้องแสดงความอยากเรียนด้วย
นักบาทหนึ่งนักบาทสองแกชักในเด็กเล็ก
ต้องเอาต้องเอานักศึกษามาอธิบาย
เราเว้นตรงตรงนี้ไว้ต่ำกว่าลูกสะบ้าเพราะว่าเส้นประสาทลอยตื้น
เอาไปสอน สอนก่อนที่อาจารย์จะไปสอนที่มหาลัย
เออเหมือนสมัยก่อนเลย
แนวเส้นพื้นฐานตัวหลักเลย
เออสมัยก่อน
ชิด สันหน้าแข้ง
คือเอามาคือเอามาดูก่อนว่า
จะมีเอ็นอยู่เส้นหนึ่ง อันนี้คือกาละธาลี
ทำแล้วสำเร็จอะไรยังไง
อืม
นาคบาทนั้นก็เป็นบริวารของกาละธาลี
เสียดายแกอยู่
ก็แกนวด
จะอยู่ในเอกสารนะ เหนือ ลูกสะบ้าสองนิ้วแนวขอบสะบ้าเลย
ก็แกนวด
นะลากตรงดิ่งขึ้นมาถึงหัวตะคาก
เดือนเดือนหนึ่งได้ อย่างน้อยก็ห้าหกพัน
ถึงหัวตะคาก นะอันนี้แนวสหรังสี
อย่างน้อยนะ
นะอย่างน้อย
วันนี้คนไข้เท่าไหร่อ่ะ
แนวสหรังสี
แกบอกว่าเฉลี่ยแกบอกเฉลี่ยได้ถ้าเกิดนวดนะคือได้วันละประมาณ ได้ได้วันละประมาณห้าพัน แต่ว่าบางวันอาจจะหยุดบางวันอะไรเงี้ยก็ประมาณสิบคนตั้งแต่เช้าถึงเย็น
อันนี้ตรงร่องบุ๋มเห็นไหมร่องบุ๋มนะอันนี้อีทา นะพื้นฐานขาเส้นที่สามนี่คืออีทา
ก็คือนวด ก็คือนวดประมาณสิบชั่วโมงอะไร
เส้นที่สี่ใต้ลูกสะบ้า ก็จะเป็นสระรังสี
สองคนแต่ว่าอาจารย์
สระรังสีที่ขึ้นมาจากตรงส้นเท้าจะขึ้นมาตามเส้นนี้
อาจารย์ผู้หญิงอ่ะ อาจารย์แดงอ่ะแก
ไม่ค่อยนวด
แกเปลี่ยนมาขายของ แล้วก็นวดน้อยลง เพราะว่า
อันนี้ตัดแข่งให้ดูนิดหนึ่งเองเห็นไหมเห็นเป็นร่องเลยนะ
แกวางอนาคตไว้ว่าถ้าแก่แล้วไม่มีแรงนวดจะทำไง
คนนี้กล้ามเนื้อใช้ได้ครับกล้ามเนื้อดีมองชัด
แล้วแกก็บอกว่าตั้งแต่ขายของมาก็คือขายแล้วมันก็แค่เลี้ยงตัวเองได้อยู่ได้กำไร
ลูกสะบ้า
แต่ว่าช่วงหลังหยุดน่าจะกำไรไม่ค่อยมี
ตีตามขอบลูกสะบ้าเลย
ขายอะไรอ่ะ
อ่า
ทำสมุนไพรจ้างลูกน้องทำ
จุดที่หนึ่งด้านนอก
อย่างไร
ถุงถุงประคบสมุนไพรน้ำมันนวดยาหม่อง
จุดที่หนึ่งเนี่ย เราถือให้เป็นพลังของอีทาจุดที่สองให้เป็นพลังของสารรังสี
แล้วก็คัดของมาขายอย่างเช่น
จุดที่สามนี่ก็เป็น
คนไข้อย่างเช่นคนไข้แกผิวนำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ย
กาลธาลี เลยไปละ
อืม
พวกผ้า support อะไรเงี้ย
ข้อเท้าก็เป็น
อ๋อ
กาลธาลี
พวกผ้ารัดเอวพวกผ้า
อันนี้อีทาใช่ไหมมันจะวิ่งวิ่งจากด้านในโค้งขึ้นไปนะอันแรกก็มีสารรังสีเนี่ย
รัดขาชุด คล้ายๆชุดโอนามิอะไรเงี้ย ขายได้อะ
อืม
ลากลงมาผ่านขอบสะบ้าด้านในลงสันหน้าแข้ง
เสื้อ เสื้อในจีนี่บาร์ที่ช่วงหนึ่งดังๆคนไข้ก็
อืม
กาลธาลีก็จะคล้องลูกสะบ้าตรงนี้
ร้านแกอยู่แถวไหน
ขอบสันหน้าแข้ง
อยู่ลาดพร้าวโฮเทล
นะแล้วก็จะให้เป็นหนึ่ง
ชื่ออะไร
อีทาสองเป็นสารรังสีสามเป็นกาลธาลี
ร้านชื่อเปิดแกเป็นเปิดเป็นสปาเพราะว่าให้เด็กๆนวดสปาด้วย เล่งชื่อเล่งหูสปา
อีทาเนี่ยมันวิ่งจากด้านนี้นะแล้วโวกโค้งมาแล้วก็ไปถึงพับขาด้านหลังแล้วขึ้นบน
เล่งเล่งหูสปา เล่งหูนี่แกมีอาจารย์ที่ปรึกษาทางด้าน ฮวงจุ้ยตรงนั้น
อืม
แล้วก็ตั้งชื่อให้
อาจารย์ใช้ก็ต้องแกด้วย
อ่า
เหรอ
แล้วก็ไอ้อะไรนะ
คลายหลังเท้าก็เป็นกาลทารีใช่ไหม
อย่างอย่างอย่างรถมาด้าที่ผมซื้อเนี่ยพวกแกบอกนะ
เส้นที่อยู่บนหลังเท้าคือกาลทารี
ตอนแรกตอนแรกผมจะซื้อพวกโตโยต้าฮอนด้า แล้วมันไม่มันไม่ขาย
คลายหลังเท้าก็เป็นกาลทารี
ไม่ขายสักทีผมไปซื้อตอนช่วงนั้นเซลล์ไม่ขายดีเลยต้าฮอนด้า
อ๋อเหรอ ก็เลยจองนี้เลย
แกผมก็เลยผมก็เลยเล่าเล่าแกบอกว่าซื้อมาด้ามาด้าสอง ผมบอกผมก็อยากได้ผมโตโยต้าสนใจไหม
กาลทารี ครับอยู่ในเอกสารหมดแล้วครับเอกสาร
โตโยต้าฮอนด้านิสสันมาอะไรเงี้ย
อ่าอันนี้แนว
ได้แล้วพี่
พื้นฐานหลังนะอันนี้คือสันกระโดงกระดูกสันหลัง
มาด้าสอง สวยดี
อ่ากระดูกต้นคอเนี่ยปองที่เจ็ดเห็นไหมสูงสุด
ไปดูก่อน อยากได้ผมก็อยากได้ทีเนี่ยพอ
จุดแรกเลยนี่แนวขอบเชิงกรานเนี่ย
มัน ลูกอะตามแกพูดอะ
อืม
ลากตรงดิ่งมา
ส่วนใหญ่แกพูดอะไรจะถูก
จุดแรกเลยของพื้นฐานหลังเนี่ยก็เป็นอิทาปิงคลา
แล้วที่
พอเป็นสัญญาณเนี่ยดูสันใช่ไหมสันกล้ามเนื้อด้านในสัญญาณหนึ่ง
จริงๆที่ผมซื้อรถได้เพราะว่าแกขายของแบบที่แกบอก
อืม
เราก็ให้เป็นอิทา
เพราะว่าตอนแรกนวดนวดเนี่ยคือไม่มีตังค์พอ
ใช่
สัญญาณสองเนี่ยตรงเอวคอดนะสันกล้ามเนื้อด้านบน
พอพอเออเริ่ม ขายของ
เห็นไหมเอวปึ๊บลากตรงดิ่งมาสัญญาณสอง
แกบอกให้ซื้อมาได้สองตังค์ไม่พอ
นะหลังทั้งหมดมันก็เป็นอีทาใช่ไหมแต่ว่าสองเนี่ยกดแล้วแก้เกี่ยวกับพวก
พอ พอแกบอกเดือนสองเดือน
อาเจียนอาเจียนมันก็จะตรงกับแผนภาพก็คือสุมนาจุดที่สองก็ให้เป็นอีทาบวกสุมนา
อยู่ๆผมขายของดีขายดีขายดีขายดี ได้
จุดที่สามเนี่ยก็เป็นอีทาแต่ว่าการละทารีมันทะลุลงมาด้วย ก็ให้เป็น
ตอนนี้กำลังดูอยู่กำลังดูของขายใหม่อยู่เพราะว่าพวกเสื้อผ้าออกกำลังกายมันเริ่มแบบ
อีทาบวกกาละทารี เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แข่งเยอะ
อืม
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฟังใช่